โอ้ ไม้ถือกล้องบ่ได้เอามาจ้ะ สวัสดีค่ะ ทักทายก่อนเนาะค่ะเนาะ กำลังย่างไปเฮ็ดงานจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้า สี่สิบ สี่สิบแปด สวัสดีค่ะ คุณพรชนกสวัสดีค่ะ ไปค่ะย่างไปเป็นหมู่ตีนเลยค่ะ ตีพาพี่น้องไปเฮ็ดงานมื้อนี้ ออกจากบ้านแต่เร็วแน่ค่ะ เพราะว่า นัดกับพี่เพิ่นไว้หกโมงค่ะ ที่จริงที่เข้างานหกโมงครึ่ง แต่ก็เพื่อ สภาพอากาศเนาะ ถนนลงถนนลื่นนะคะ หอบแล้วพี่น้อง คุณบุญน้อมสวัสดีค่ะ เบิ่งติสถานอากาศให้เบิ่ง มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดค่ะ เบิ่งเด้อ เดี๋ยวติหัน ใช้กล้องหลังดีกว่าค่ะ จีพาพี่น้องไปเฮ็ดงานนำค่ะ จะพาไปดูว่า ระหว่างที่ตีย่างไปเนี่ยค่ะ มันไกลบ่จากหม้องตีเนาะค่ะ เอ้ยบ้านตีเนาะจ้ะเนาะ ตีย่างมาจากบ้านประมาณ สามนาที ได้แล้ว โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณรักค่ะ สวัสดีน้องตีรักรักเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ตื่นแต่เช้าเด้อน้องตี ตีตื่นตีห้าจ้ะ ปกติกะ บ่ได้ตื่นเร็วปานนี้ดอกค่ะ พอดีว่าพี่เพิ่น อ่า บอกว่าให้ไปเร็วแหน่เนาะจ้ะ เพราะว่าวันจันทร์งานเยอะเพิ่นว่า เราก็สิไป เร็วแหน่ค่ะ เพราะว่าเราก็ถือว่า ย่างพาพี่น้องไลฟ์สดไปนำเนาะ โอ๊ย ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง โอ๊ย อาจจะสั่นแหน่เด้อจ้ะ ปุ๊บปุ๊บ พี่บุญมีสวัสดีจ้า จักโมงแล้วเนาะบ้านเฮาจ้ะ สิพาย่างไปเฮ็ดงาน ยามมื้อเช้าจ้ะ ตอนนี้ติมาเส้น เส้น บ่ได้เส้นข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ไม่ใช่เส้นถนนใหญ่เนาะจ้ะ ก็เลย บ่มีรถ อุ๊ย อ่านบ่ทันแล้ว ไปทำงานตีจ้ะน้องตีแม่นจ้ะ สวัสดีค่ะ คุณจิต คุณสมจิต คุณสุนันทา สวัสดีจ้ะน้องตีจะไปทำงานใช่ไหม ใช่ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะเนาะ ไปทำงานแล้ว ชีวิตบ่เคยตื่นเช้าไปเฮ็ดงานแต่เช้าปานนี้ค่ะ แต่ก็ได้ต้องต้องลองต้องเฮ็ดจ้ะ เมื่อวานไปไปเที่ยวตลาดไอ้ market ตลาดไอ้ยูลาคริสต์มาสเนาะค่ะของประเทศนอร์เวย์เนาะอยู่เมืองทรอนแฮมก็ยังบ่ได้ลงคลิปเลยจ้ะ สิพาชมบรรยากาศเมืองหนาวไปนำจ้ะโอ้ยอันนี้ตรงหันนั่นคืองามแท้พี่น้องแสง แสงอิหยังน้อแต่ว่าต้นไม้เขาสิสูงแท้ฮึสั่นบ่คะถ้ามันสั่นนะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะอ๋อ ที่บ้านเราก็ สู้ๆสู้ๆเดี๋ยวนะสิจะเที่ยงแล้วเนาะค่ะเนาะสู้ๆเด้อจ้าพี่หนาวแทนหนาวค่ะ แต่มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดเดะสำหรับความรู้สึกติดอกว่าหรือแม่นเราย่าง มันก็เลยบ่หนาวแต่เมื่อวานน่ะตีไปเที่ยวตลาดเนาะค่ะ โอ้โฮ สุดยอด ยังบ่ถึงสิบนาทีแล่นออกแล่นเข้าจากห้างใหญ่จ้ะ ถ้ามันติ๊กบ่ได้อ่านชื่อผู้ใดติ๊กก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะย่างไปนำแนมถนนไปนำเด้อค่ะ สู้ๆๆสวัสดีค่ะ พี่ฝนสวัสดีจ้า เมืองไทยสิบเอ็ดกว่า อ๋อจ้ะ ออกกำลังกายไปนำเนาะแม่นจ้ะ สูดเอาอากาศยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าจ้ะ เดี๋ยวติจะพาย่างไปเนาะระหว่างอ่าตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่เนาะค่ะติจะพาย่างไปว่าหม้องติเฮ็ดงานเนาะมันไกลส่ำใดเนาะค่ะติก็สิใช้เวลาได้จับเวลาการเดินของตีไปนำเนาะตีสิได้กะถูกนะคะมื้อรุนก็สิได้เตรียมตัวออกบ้านแต่บ่บ่บ่อันนี้ปานใดค่ะบ่เร็วปานใดเนาะแต่ตีกะว่าน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละหม้องที่ตีไปเก็บผักกูดแหมจ้ะเบิ่งดูถนนตีให้เบิ่งถนนจ้ะยุบยุบยับยับโอ๊ยตีคือสั่นบัดทีนี้มันสั่นหนาวเดะบ่ได้เอาไม้ถือจับกล้องมาค่ะ อันนี้เส้นนี้ก็จะลงไปข้างล่างนี่ค่ะเอ่อโซนนี้ก็จะเป็นโรงแรมเนาะที่ป้าก้อยเลาเฮ็ดงานอยู่ค่ะ แล้วก็เอ่ออันนี้ตรงนี้เป็นโรงแรม แต่ว่าตีบ่ได้เฮ็ดโรงแรมตรงนี้เนาะค่ะตีเฮ็ดอยู่ข้างหลังบ้านตีเนาะเขามีสองโซนจ้ะโซนสำหรับแขกผู้มีเกิบกับสำหรับพนักงานทำทำงานก่อสร้าง เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านบ่ทันแล้ว เอ่อ น้องตีดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ เออ ตีก็ทรงสิเป็นหวัดอยู่เดะ มื้อนี้ตื่นมาเจ็บเจ็บคอจักหน่อยเมื่อวานอากาศหนาวเนาะ ไปย่างตลาด สู้ๆเหนื่อยก็พัก บ้างก็ เอ่อ อิหยังก็ ก็พักหนักก็ว่างแล้วก็มีความสุข อ่านบ่ทันคอมเมนต์ คาแต่แนมถนนจ้ะ สู้ๆจ้า ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ น้องตีขอบคุณค่ะ ใครอยู่จ้ะเฮ็ดงานกับคนที่เราคุ้นเคยเนาะ ดูแลตัวเองนำเด้อน้องตีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่บุญมี มืดแล้วก็สวย ตอนมืดก็สวย มองว่าถ้าเจ้าจุด จุดไฟอัน มันจุดไฟถ้าเจ้าเปิดไฟต้นอยู่ ต้นคริสต์มาสตีบ่ได้อยู่ค่ะ ตีมาบ่ทัน อันเนี้ย ตรงนี้เป็นโรงแรมเนาะค่ะ โรงแรมโซนนี่ โซนเดียวค่ะ ตรงรถจอดนี่ แล้วฝั่งนี้มันจะเป็นของ ของรัฐบาลแล้ว บางมื้อที่อาจจะได้มาลงตรงนี้เนาะ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่าเขาไม่มีคนมาลงเนาะ แล้วก็บางมื้อที่อาจจะมาลงตรงโรงเรียนจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้คนขาดมาก อากาศเปลี่ยน นั่งรอบุรีรัมย์บ้าน ตอนนี้ฝนตก เอ้า คือตก มันว่า มันบ่หนาวว่ะจ้ะ ใครไปส่งเด็กๆ พ่อใหญ่จ้ะ วันนี้เด็กๆหยุด เด็กๆหยุด พ่อใหญ่ก็เลยรับ รับอาสาดูแลจ้ะ อันนี้ ตอนนี้เป็นโรงเรียนเนาะ โรงเรียนของหมู่บ้านตีแหละค่ะ โรงเรียนชั้นประถมศึกษาเนาะ แต่เขาเรียนจบมสามแล้วเขาไปต่อ ต่อทางอื่นค่ะ ต่อในเมือง อ๋อ ลมมาพี่น้อง เห็นปะ ยิบยิบยับยับงามเนาะค่ะเนาะ ปานแมงหิหอยจ้ะ เบิ่งเด้อ เห็นปะ พาจะชมบรรยากาศอยู่นี่บ่ทันงานจ้ะเนาะ แต่ว่านี่แหละค่ะ ตีเขาหกโมงครึ่ง ตีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งในการเดินเนาะ เนี่ย เดี๋ยวตีพาชมแล้วก็คุยไปเรื่อยๆเนาะ ว่าตอนนี้มัน มัน มัมมันอยู่เนี่ยโรงเรียนมัมค่ะ มัมสกูลแลนด์ เอ่อ กำลังใจให้จ้ะน้องตี ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว อ๋อจ้ะ น้องตีสู้ๆครับ กำลังใจเสมอ ขอบคุณค่ะ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของโรงเรียนอนุบาลแล้ว เมื่อก่อนตีก็ย่างมาส่งอ่ะมันดุดหน่อย ทุกมื้อ ทุกมื้อทางนี่ล่ะจ้ะ ถ้าสั้นแล้วจังใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็พี่น้องบอกตีน้ำใดเด้อว่า เออ ดนตรีมันสั่นลายตาหยังสิเนาะ เพราะว่าตีฝ่าวบ่ได้เอาไม้ถือกล้องมาเลย ไม้จับกล้องมันถือกล้อง เอาสิกลับกล้องกลับบ่ได้บัดทีนี้ฮึเอาไม้กะ ถอด ถอดถุงมือออกเขาอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นหน้าเห็นตากันแล้ว เอ่อ บ่ลายตาครับ อ๋อค่ะ บ่สั่นดอกจ้า ขอบคุณค่ะ โอ้ ถ้าสั่นก็ฟาดถิ้มโทรศัพท์ <laughs> อุตส่าห์ อุตส่าห์ อั่น ซื้อ ซื้อมาเพื่อเดินทำคลิปโดยเฉพาะเนาะค่ะ กันสั่นในระดับหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับเยี่ยมมากนะจ๊ะ แต่ว่าสั่นตีก็ เปลี่ยนอ่อนใหม่ซั้นแหล้วเนาะค่ะเนาะ ปกติจ้า เฮ้ย เวลาลมมันพัดมา มันตีกับหน้าติ เย็น เดี๋ยวนะ แต่ไคอยู่ค่ะ มัน เอ่อ มันหิมะมันแข็งนะ มันก็ อะไรนะ มันก็บ่ บ่ลื่นปานใดค่ะ ถ้าช่วงใดนะ อากาศที่ว่าฝนตกใหม่ใหม่แล้วยามมื้อเช้ามานะ หิมะมัน เอ๊ย เอ๊ย ไม่ใช่ เออ มันอากาศติดลบนะคะ มันจะลื่น หัวซักหัวคว่ำพู้นล่ะค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนโรงเรียนอนุบาลเนาะ นี่จ้ะ ดูได้ค่ะ ไม่สั่นจ้า สิไปได้เบิ่งไปตกปลา ฮะ เดี๋ยวนะ สิได้ได้ <laughs> เมื่อยก็อ่านผิดอ่านถูก สิได้ไปเบิ่งตกปลาติ ช่วงนี้ตกปลาอากาศหนาวแรงค่ะ บ่ได้ พ่อใหญ่ก็บ่สบายนำก็เลยบ่ทันอยากให้เลาไปเฮ็ดหยัง ทำงานกี่ชั่วโมง วันนี้ตีทำงานเจ็ดชั่วโมงครึ่งค่ะ แต่ว่าอีกครึ่งชั่วโมงน่ะเพิ่นบ่นับให้เดะ แล้วก็เราได้แค่เจ็ดชั่วโมง เพราะว่าอีก อีกครึ่งชั่วโมงนั้นเราสำหรับ เอ่อ ช่วงพักเบรกเนาะ พักกินข้าวจั่งซี้ค่ะ เพิ่นเลยบ่นับให้เรา อันนี้เป็นอนุบาลเนาะ เมื่อก่อนตีก็ย่างจั่งซี้ล่ะค่ะ ย่างทุกมื้อทุกมื้อมาส่งลูก พี่แนนสวัสดีจ้า พาไปย่างเฮ็ดงานเดะนี่มื้อนี้ เพราะว่ายังไม่ได้ตัดต่อคลิปเลย พาเดินทำงานแล้ว ไปดูกันว่าไกลปานใดแล้ว ติย่างจักชั่ว จักนาทีแล้วนี่ โอ๊ย บ่เท่าใดเนาะค่ะ ประมาณยี่สิบห้านาที น่าจะถึงจากบ้านมานี่ แต่ก็เผื่อไว้เผื่อล้ม เผื่ออุบัติเหตุ บ้าน บ้านขนมอันคริสต์มาส เขาเจ้า บางบ้านเขาเจ้าจัดไฟดีดีค่ะ บ้านตีก็มางอกมาแงก บ่หยังดอกค่ะ แต่งหลายแต่งไฟหลายก็ขี้คร้านเก็บยามมันหมดฤดูกาลมัน เห็นบ่ เดินมาแล้วก็เป็นหวัดซิดซาดซิดซาด ฮะ ใส่ละ คุณกิ่งแก้วสวัสดีค่ะ อยากให้น้องตีพาไปหาเห็ด นางรมบ้านตีบ่มีแหมจ้าตีก็อยากไปเก็บอยู่เดะแต่แถวนอร์เวย์นี่คือเพิ่นเป็นอากาศแบบว่าหนาวแบบหนาวคักอะนะถ้าเป็นทางสวีเดนก็อาจจะมีอยู่บางจังหวัดเนาะแล้วก็ส่วนมากจะไปอยู่เดนมาร์กเนาะที่มันเป็นอากาศแบบว่าบ่ถ้าเจ้าบ่มีหิมะหลายปานปานนี้นะคะแล้วเมืองเขามันก็จะเป็นแบบว่าหนาวแต่ก็มีฝนจั่งซี้นะคะมันก็เลยจะมีเห็ดซุมนั้นออกมาของบ้านตีน่ะมันหนาวมันติดลบคักนะคะเห็ดที่เกิดมามันก็จะหยุดชะงักมันไม่โตมันไม่โตแต่ว่าในหนังสือเพิ่นก็บอกว่ามันมีอยู่เดะค่ะว่ามันมีอยู่ อั่นแต่อาจจะเป็นแถวออสโลพู้นล่ะค่ะตีว่าเดะแถวๆที่มันเป็นทางใต้เนาะอากาศอุ่นๆแหน่จักหน่อยเดี๋ยวตีพาหยุดบ้านหลังนี้เนาะงามเนาะค่ะบ้านฝรั่งจักโมงนี่ตอนนี้ห้าตีห้าห้าสิบเจ็ดจ้ะสวัสดีค่ะน้องตีสวัสดีค่ะคุณกิ่งแก้วอยากให้น้องตีไปเก็บเห็ดนางรมอ๋ออ่านไปแล้วกำลังย้อนไปดูคลิปผ่านๆมาเดือนสองเดือนที่แล้วแก้เหงาโอ้โหขอบคุณค่ะเนาะตีเสียดายตีปีนี้บ่ค่อยได้อัดคลิปไว้ปานใดเลยจ้ะเพราะว่าหยังติคือแบบว่าเราเก็บเก็บเก็บเห็ดขายเนาะบัดทีนี้เอ่อเราฟ้าวนำเวลาแหมจ้ะเพราะว่าบางบางช่วงก็สิขายวันอาทิตย์หนึ่งสองครั้งต้องส่งเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะการที่เราไปเก็บเห็ดนี่ก็สิบ่ได้มีคือจั่งบ่คือการเราเก็บเห็ดไปเก็บเห็ดไปไว้ท่ากินเองหรือเอาไปขายให้อ่าคนในหมู่บ้านเลยค่ะอันนั้นคือเราเราสามารถรอได้เนาะอันนี้คือแบบเพิ่นสั่งเพิ่นสั่งจักเพิ่นสั่งมื้อนี้มื้ออื่นมื้อรื้อก็ต้องส่งเพิ่นแล้วจั่งซี้แหมจ้ะมันก็เลยไม่มีเวลาได้ทำคลิปไว้เยอะก็คิดฮอดคือกันเนาะบางทีตีคิดว่าตีจะเอาคลิปอั่นที่ตีเคยเว้าเว้าไปว่าสิเอาคลิปมารวมกันให้เป็นคลิปยาวเนาะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแต่อ่าย้านมันไปผิดกฎที่ว่ามันจะกลายเป็นคลิปซ้ำอีกล่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดเบิ่งก่อนเด้อจ้ะเบิ่งรอเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็จะเก็บผักกูดแล้วตอนนี้เดือนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภานู่นน่ะค่ะไปเก็บเห็ดเอ๊ยไม่ใช่เก็บผักกูดเนาะแล้วก็เห็ดมาเร็วบ่ค่ะออกต้นฤดูกาลเนี่ยค่ะทางไปบ้านตีตีมาเก็บผักกูดแถวนี้แหละมื้อนี้เว้าแต่ดึกไอ้ฝรั่งจะตื่นติบ่วะ ฝรั่งบอกว่า ป๊าดนี่เด้ออะไรนะ ป๊าดบ้านเฮาสิเที่ยงแล้ว จ้าพี่แนนมื้อนี้ตีตื่นน่ะตีห้าพู้นเดะ ปีนี้คือดีใจกับน้องตีสุดๆเลยที่ได้ขาย ตีก็ดีใจสุดๆค่ะ เพราะว่า ปีนี้ได้ขายตาม ตามออเดอร์เนาะ เดินไกลอยู่ เด้นี่ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีพี่แนนถ้าเกิดมันย่างช้าก็ประมาณสามสิบนาที น้องตี เมื่อยก็สู้เด้อครับ เดินไกล <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็บ่ไกลปานใดเดะแต่ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนนี่มันก็สิ เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ว่าหน้าหนาวนี่ค่ะ ก็โอเคอยู่ เมื่อก่อนตีมาฝึกงานอยู่นี่ล่ะตีก็ย่าง จั่งซี้ล่ะเทิงท้องพร้อมเด้อค่ะท้องมันดุดน้อยเนาะย่างไปก็ ย้านลื่นไปค่ะ สวัสดีจ้ะน้องตรี ต่อติดตามตลอดเลยจ้ะสบายดีไหม จ๊ะ เป็นห่วงเด้ออากาศเย็นดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณค่ะ จ้าก็ สบายดีอยู่จ้ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดงาน เดี๋ยวก็จะถึงแล้วอีกนิดนึง เดี๋ยวตีจะให้เบิ่งว่าหม้องตี มาเก็บผักกูดให้เบิ่งน่ะมันอยู่ไส เพราะว่า บ่เคยย่างไลฟ์สดจากบ้านมาจั่งซี้จักเทื่อเนาะ นี่ แถวนี้คือป่าผักกูด ด้วยล่ะค่ะยาวไปพู้น ถึงป่าเห็ดตีเลยค่ะ เข้าไปข้างในมันจะเป็น เขาเจ้าทำถนนเนาะ นี่ค่ะเป็นฟาร์มเขาเจ้าเข้าไปพู้น เห็ดก็หลายผักกูดก็หลายค่ะ ดงนี้ จะบอกเด้อว่าตี มาทำงาน <laughs> ก่อนหมู่มื้อนี้ คือสิคักแท้ดอกหวา เขาให้เข้างานหกโมงครึ่งมาแต่หก มาแต่ตีห้าครึ่ง <coughs> ไม่เป็นไรก็มีเวลานั่ง ชิลๆระหว่างเฮ็ดงานอยู่นี่นะคะ กับเฮ็ดงานโรงแรม อันนี้สบายสุด ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักจั่งซี้ บ่ได้รีบบ่ได้ร้อน เหลือเวลาทุ่มเท ว่าเราเฮ็ดงานเร็วซั้นเดะ หยุดพักแป๊บ สวัสดีค่ะน้องตี สวัสดีค่ะ พี่เปรี้ยวบ่คะ ที่จำ จำชื่อ ชื่อเล่น พี่ดูทุกคลิป ดูซ้ำๆวนไปวนมา แต่ไม่กล้าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จ้ะอ้าวคอมเมนต์โลดจ้า คอมเมนต์กะ เห็นก็ตอบ อาจจะตอบช้า นี่เนาะค่ะเพราะว่าตีเริ่มเฮ็ดงานแล้ว สวัสดีจ้ามืดแล้วหนาว เฮ้ย ดูแลสุขภาพด้วยนะ ขอบคุณมันดุดหน่อยนะฮักๆ ไม่ต้องไปช่วยคนนั้นอีกนะ อุ๊ย มื้อนี้ลูกพี่หนูมาจ้ะ ลูกพี่หนูมา เขา เขาเจ้าสกัดตีค่ะ ใช่จ้ะ พี่เปียเอง สวัสดีค่ะ อะ ทักทายกัน หันหน้า เห็นตากัน แล้วก็สิ <laughs> ลงจบไลฟ์เด้อค่ะ เพราะว่าสิเข้างานแล้ว ข้างในก็จะถ่ายไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ดูแลคนป่วย แล้วก็โรงบาลจ้ะ มื้อนี้ก็ทักทายกันแต่เช้าแต่เช้า เอา บ่หยังดอกค่ะ เอาพี่น้องมาเป็นหมู่ซั้นเดะ ย่างคนเดียวก็เหงาๆ ย้านๆ เนาะ ถึงแล้วเด้อค่ะ ก็สิจบไลฟ์ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเขาเจ้าสิ อ่า รถพยาบาลมาแล้ว มารับคนป่วยเดะนี่ รถพยาบาล Ambulance จ้ะ Ambulance นี่แล่นเข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดจ้ะ นะ คือสิเย็นคัก เย็นแล้ว เย็นเย็นเย็น ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ จ้า ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไลฟ์นี้ติไปแล้วเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าเนาะค่ะ ถ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปก็สิมาไลฟ์ให้พี่น้อง ทักทายพี่น้องจั่งซี้ล่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ขอตัวเข้าเฮ็ดงานก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ บ๊ายบาย